พี่หมอทำไมหนูมีตกขาวคะ เพราะว่าของมันต้องมีไงลูก จริง ๆ น้องสาวของน้องผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมีตกขาวอยู่แล้ว น้องสาวเนี่ยเขาจะมีเยื่อบุคอยสร้างเมือกเอาไว้หล่อลื่นลดการระคายเคืองครับ และเขาก็มีแบคทีเรียดีๆที่ชื่อว่าแลคโตบาซิลัสด้วย เจ้าเนี่ยจะคอยสร้างกรดแลคติกออกมา ช่วยฆ่าเชื้อโรคตัวร้ายๆที่มันจะมาก่อโรคกับน้องสาวได้ ที่ว่าไปเนี่ยมันคือตกขาวปกตินะครับ เขาจะใสๆก็ได้ ขาวๆแบบแป้งก็ได้ แต่จะต้องไม่คันไม่แสบไม่มีกลิ่นเลย ทีเนี้ยถ้าแบคทีเรียตรงนั้นเขาเสียสมดุลน้องสาวเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอาการแสบคัน สีและกลิ่นของตกขาวก็จะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปได้หลากหลายเลยแล้วแต่ว่าติดเชื้ออะไร อย่างเช่นเป็นสีเหลือง สีเขียว สีเทา สีแดงหม่นเป็นฟอง มีกลิ่นคาวปลา มีกลิ่นเหมือนหัวกุ้งเน่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คนทั่วไปไม่ต้องไปรู้รายละเอียดหรอก สุดท้ายต้องให้คุณหมอเนี่ยเป็นคนตรวจหาเชื้อให้นะครับ แค่ให้ทุกคนดูเป็นว่าเฮ้ยตอนนี้ตกขาวเราผิดปกติแล้วนะ พี่หมอพอใจละ ทีนี้สาเหตุที่พบบ่อยมากที่ทำให้แบคทีเรียในน้องหนูเสียสมดุลเนี่ยคืออะไรรู้ไหมล้างน้องเยอะเกินไปครับ ส่วนล้างอยู่นั่น เพราะว่ากลัวมีตกขาว ดูไม่เป็นไงลูกว่าอันเนี้ยปกติ อีกอย่างหนึ่งก็คือไปใช้ product ล้างน้องที่ไม่เหมาะสมครับ เนี่ยสุดท้ายแลคโตบาซิลัสที่น้องสาวหนูตุยหมดลูก อ่ะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นที่ดีนะ อันนี้เพื่อนๆชอบใช้กันพี่หมอยืมมาให้ดูของไรลี่นะครับ มาดูซิว่าเขาใส่อะไรบ้าง ตัวหลักเลยคือเขาใส่พรีไบโอติกครับ เป็นตัวไบโออีโคเลียก็จะไปช่วยให้แลคโตบาซิลัสมันเจริญเติบโตได้ดี จะได้ไปคอยยับยั้งเชื้อโรคร้ายๆได้ มี sage extract ช่วยทำความสะอาดได้หมดจดแบบไม่แห้งตึง ช่วยให้ลดกลิ่นได้ยาวนานมากขึ้นครับ แล้วก็มีไซริคายช่วยปรับอารมณ์ผิวลดการระคายเคือง ของไลลี่เนี่ยเขาจะใส่ lactic acid ไว้ด้วย ให้มี pH 3.8 เท่าน้องสาวหนูเลย ค่าความเป็นกรดจะได้ไม่เสียสมดุลนะครับ แล้วเวลาใช้เนี่ยหนูล้างแบบธรรมดาพอนะ ไม่ต้องไปสวนล้างอะไรมากมายนะลูก แค่เนี้ยน้องสาวหนูสะอาดสุขภาพดีละ แต่ถ้าใครมีตกขาวที่ดูผิดปกติมากๆเนี่ยต้องไปหาคุณหมอนรีเวชให้เขาตรวจแล้วก็รักษาด้วยนะ